กันด้วยนะครับพบกับผมนะฮะกับรายการ สวัสดีกัน สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมวันนะฮะกับรายการอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวคอยตามวันนี้ผมจะมาแจกโปรแกรม การเรียนภาษาเกาหลี คือมันบอกไม่หมดหรอกแต่มันแค่บอกว่าว่า มันมีตัวอะไรมั่งซังกิยอคียออะไรประมาณเนี้ยนะฮะซีโอซีอึดอะไรประมาณเนี้ยมันจะบอกเราได้นะฮะมีสระแล้วก็อะไรมั่ง แล้วการจะอ่านเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับซึ่งความจริงผมก็จะอ่านให้ดูนั่นแหละนะแต่เว็บที่ผมจะให้เนี่ยมันมีคำอ่านแล้วก็สอนเราผสมคำไปด้วย นะฮะเราจะได้มารู้กันว่าผมจะรู้ภาษาเกาหลีนะผมต้องทำอะไรมั่งอันแรกครับคือผมจะ ให้เว็บที่ ผม เขาเรียกว่าที่ผม ก็ก่อนที่จะไปก็ที่ผมจะไปเรียนเกาหลีอ่ะนะครับเขาคือผมมีโปรแกรมอะไรบ้างอันแรกครับคือผมศึกษาในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube คือ เกาหลี Everyday ผมให้ไปแล้วใช่ไหมผมศึกษาจากช่องนั้นก่อน สองครับ ผมก็ศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตสามผมก็เริ่มเข้าการเรียนสี่ก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนต่อที่เกาหลีโดยตรงอะไรประมาณนี้นะฮะมันจะทำให้เราแบบง่ายยิ่งขึ้นนะฮะอย่างตัวแรกเนี่ยผมอ่านหมดนะความจริงผมไม่อ่านว่าในแอปที่ผมบอกให้เนี่ยมันมีนะครับแต่วันนี้เรามารู้จักกันคร่าวๆกันหน่อยดีกว่าโอเค นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะผมก็แค่จะมาแจกให้ว่าการเรียนเกาหลีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับแต่มันก็ไม่ได้เหมาะหมดหรอกเรื่องมันทำให้เรารู้ในระดับหนึ่งนะครับโอเคนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมแปะลิงก์เว็บเรียนเกาหลีคือมันเรียนไม่หมดครับแต่ว่าอย่างน้อยให้มันรู้อ่ะนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ด้านใต้ล่างคลิปนะครับไปกดเอากันแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ จะอยากรู้ภาษาเกาหลี นะฮะให้มากขึ้นกว่านี้อะไรประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย